โรงเรียนบ้านโสกรังยินดีต้อนรับ และขอนำเสนอ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 19 ปีการศึกษา 2567 ระดับประเทศ ในเรื่อง ลำนำขับขานสืบสานตำนาน บุญกระธูปหนองบัวแดงซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในโลก โรงเรียนบ้านโสกรังตั้งอยู่หมู่ที่ 7 มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้าน คือบ้านโสกรัง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนบ้านโสกรัง มุ่งจัดการศึกษา มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนทั้งหมดจำนวน 54 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ลำนำขับขานสืบสานตำนานบุญกระธูปหนองบัวแดง ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในโลก มีเด็กชายกิติพรจันเขียด และคณะดำเนินงานจำนวน 10 คน มีพระมหานรากรธีรปัญโย เป็นพระสงฆ์ที่ปรึกษา นายสุเทพทิพย์โชติผู้อำนวยการที่ปรึกษา และมีนางภัควรรณจิตโคตรและนายอิสรพันธ์คชลัย เป็นคุณครูที่ปรึกษา โครงงานลำนำขับขานสืบสานตำนานบุญกระธูปหนองบัวแดงซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในโลก สังคมไทยในยุคโลกาภิวัตน์มีการพัฒนาด้านวัตถุมากกว่าการพัฒนาด้านจิตใจทำให้คนเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เช่นเดียวกับปัญหาที่เพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนบ้านโสกรังไม่เข้าใจ และไม่เห็นความสำคัญในประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง ส่งผลให้ประเพณีดีๆของท้องถิ่นสูญหายได้ จึงได้จัดทำโครงงานลำนำขับขานสืบสานตำนานบุญกระธูปหนองบัวแดงซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในโลกขึ้น เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้ศึกษาหาความรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง แต่งเพลงขับร้องเชิญท่องเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดงทำนองลายเต้ย3จังหวะ ให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโสกรังได้มีความคิดสร้างสรรค์ ทั้งนี้เพื่อสนองแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้รู้จักประมาณตนรู้จักพอดี พอใจในสิ่งที่ตนมีรู้จักประหยัด และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด สามารถพึ่งพาตนเองได้ สร้างความเข้มแข็งซอฟต์พาวเวอร์เชิงวัฒนธรรม ที่เป็นอัตลักษณ์ด้านประเพณีไทยในท้องถิ่น เป็นการฝึกความสามัคคีในหมู่คณะ และการประยุกต์ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านดนตรีพื้นบ้าน การแต่งเพลง การขับร้องเพลงพื้นบ้าน เชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดงได้อย่างไพเราะตามทำนองเพลง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง โดยการแต่งบทเพลงและขับร้องเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง เพื่อสนองแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสืบสานประเพณีในท้องถิ่น สร้างความสามัคคีของชุมชน และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ที่ดำเนินการโดยเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง โดยมีปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้ นักเรียนและสมาชิก แต่งบทเพลงขับร้องเพลงพื้นบ้านเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง โดยมีนายสุเทพทิพย์โชติผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นที่ปรึกษา และให้ความรู้ทักษะด้านดนตรีและการขับร้อง ผลการดำเนินการ นักเรียนเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญกระธูปแต่งบทเพลงและการขับร้องเพลงพื้นบ้านเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปหนองบัวแดง ของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านโสกรังร้อยละค่าเฉลี่ยพัฒนาโดยรวมเท่ากับ 56.15 ส่งเสริมให้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขได้เป็นอย่างดี และการดำเนินงานตามโครงงานลำนำขับขานสืบสานตำนานบุญกระธูปหนองบัวแดงซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในโลก โดยใช้หลักธรรมและคำสอนในหลวงประกอบด้วยหลักสัปปุริสธรรม 7 หลักบวร และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้การดำเนินงานตามเป้าหมายของโครงงานและประสบความสำเร็จด้วยดี สวัสดีครับ